สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้ามีร้านรับเติมเกมร้านไหนสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นช่องสายฟรีแต่ก็ไม่เคยแอนตี้ผู้เล่นสายเปย์นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ในเกมนี้ให้ทุกคนดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าอุปกรณ์สวมใส่ของเราเนี่ยอัปเกรดเพิ่มความสามารถอะไรได้บ้างนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทำได้เยอะมากๆเลยนะ และจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าจออัปเกรดอุปกรณ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเลื่อนลงให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผม เห็นไหมครับว่านี่แค่ระบบอัปเกรดอุปกรณ์อย่างเดียวอ่ะ ก็มีแยกย่อยออกไปให้เราถึงเจ็ดรูปแบบเลยนะครับผม เอาละ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างเนาะ และอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลย ก็เป็นฟังก์ชัน Strengthen นะครับผม หรือก็คือการตีบวกอุปกรณ์นั่นเองนะครับ สำหรับการตีบวกอุปกรณ์ในเกมนี้นะครับ ก็จะสามารถตีบวกได้สูงสุดอยู่ที่ระดับบวก สิบห้า นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าเราอัปเกรดล้มเหลวเนี่ย อุปกรณ์จะแตกหรือว่าหายไปเนาะ เพราะว่าเกมนี้นะครับ ถ้าอัปเกรดล้มเหลวเนี่ย จะมีแค่ลดระดับลงไปหนึ่งขั้นอย่างเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถ้ามีงบในการซื้อหินอัปเกรด แล้วก็ซื้อหินกันแตกเยอะๆเนี่ย ก็สามารถตีบวกกันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโดยที่โอกาสสำเร็จในการตีบวกนะครับ เท่าที่ผมทราบในตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คือตั้งแต่บวกหนึ่งจนถึงบวกเจ็ดนะครับ อัตราการตีบวกเนี่ยจะสำเร็จอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอเราขึ้นเป็นระดับบวกแปดไปจนถึงบวกสิบเนี่ย อัตราการตีบวกสำเร็จนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอเราจะตีบวกสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ย อัตราสำเร็จจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งหลังจากบวกสิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าโอกาสสำเร็จเนี่ยจะน้อยกว่านี้หรือเปล่าเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่กันที่บวกสิบสี่กันอยู่เลยนะครับผม แสดงว่าโอกาสบวกขึ้น สิบห้า เนี่ยน่าจะน้อยมากๆเลยนะครับ และไหนๆแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะตีบวกสิบสักครั้งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีหินกันแตกอยู่ทั้งหมดหนึ่งเม็ดเนาะในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีเป็นชิ้นส่วนเสื้อแล้วกันนะครับผม โอกาสสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าใครนะครับอยากจะตีบวกแบบด้นสดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ตีบวกตั้งแต่บวกหนึ่งถึงบวกเก้าเนี่ย ไม่ต้องใส่หินกันแตกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเริ่มตีบวกเก้าขึ้นเป็นบวกสิบเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าควรจะใส่กันแตกนะครับ เพราะว่าบวกเก้าขึ้นบวกสิบเนี่ยบางครั้งนะครับ ผมตีเป็นสิบรอบเนี่ยไม่ติดนะครับผม คือพอตีไม่ติดมันแตกมันลดระดับลง เราก็ต้องเสียหินตีขึ้นมาบวกเก้าอีกนะครับ พอเราตีบวกเก้าขึ้นบวกสิบไม่มีกันแตกมันก็กลับลงไปอีกเนี่ยวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย มันจะทำให้เราเปลืองหินมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะตีขึ้นบวกสิบผมแนะนำเลย ควรจะมีหินกันแตกนะครับผม โอเคนะครับ อัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ เห็นไหม Enchant Fail นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ยังดีนะครับ ยังมีกันแตกเนาะ ถ้าไม่ใส่กันแตกเนี่ย ตอนนี้เสื้อของผมก็ลงไปบวกแปดแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเราไปดูกันที่ฟังก์ชันที่สองเนาะ ก็เป็นฟังก์ชัน Boost นะครับผม สำหรับฟังก์ชันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเพิ่มระดับให้อุปกรณ์สวมใส่นะ จะเรียกว่าเป็นการตีบวกอีกแบบหนึ่งก็ได้เนาะ แต่ว่าในฟังก์ชันนี้นะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะอัปเกรดไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ายังไงก็ไม่แตกแน่นอนเนาะ ขอแค่เราเนี่ยมีหินอัปเกรดสีส้มก้อนนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม และรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะตันอยู่ที่เลเวลสองร้อยนะครับ และสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ เมื่อเราทำการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมทุกส่วนเลยนะ ได้ทุกๆสิบระดับเนี่ย เราก็จะได้รับ buff พิเศษต่างๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ก็ถ้าผมสังเกตไม่ผิดนะ รู้สึกว่าทุกตัวละครเนี่ย buff ที่ได้ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูกันที่ฟังก์ชันที่สามเนาะ ก็เป็นฟังก์ชัน Advanced นะครับผม สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับผมก็เป็นฟังก์ชันในการเลื่อนขั้นระดับของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ให้เราเนี่ยอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ของเราให้มันมีระดับที่สูงขึ้นเนาะ ซึ่งระดับของอุปกรณ์นั้นนะครับ เราจะสามารถเลื่อนขั้นได้ทุกๆครั้งที่เราทำการอัปเกรด rank ของตัวละครเราขึ้นมาเนาะ และตอนนี้เนี่ยระดับสูงสุดของอุปกรณ์นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่กันที่ระดับ tier สิบนะครับผม ซึ่งก็ต้องอัปเกรดเป็น rank แปดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาฟังก์ชันที่สี่เป็นฟังก์ชัน Embed นะครับผมสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ในการฝังอัญมณีนั่นเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับ จะให้เราเนี่ยหาอัญมณีสีต่างๆนะครับผม ที่ได้จากการล่าบอสมังกรทองวันละสองครั้งเนี่ย เอามาใส่ให้กับอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนต่างๆนะครับ ซึ่ง buff ที่ได้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ และนอกจากนี้นะครับ อัญมณีเนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มระดับเลเวล เพื่อที่จะได้ค่า status ต่างๆเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ฟังก์ชันที่ห้านะครับ เป็นฟังก์ชัน Element เนาะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็เป็นการฝังอัญมณีอีกเช่นเดียวกันนะครับผม แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยจะให้เรานะครับหาอัญมณีธาตุนะครับผม ซึ่งหินที่เราจะเอามาฝังได้เนี่ยมันต้องเป็นหินที่มีคุณสมบัติธาตุต่างๆนะครับ และธาตุทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าธาตุเนาะ ประกอบไปด้วยธาตุดินนะครับผม ธาตุน้ำ ธาตุลมนะครับผม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุมืดนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถหาอัญมณีธาตุได้จากการล่าบอสมังกรเช่นเดียวกันกับอัญมณีที่เราฝังเพื่อเพิ่มค่า status นะ เรียกได้ว่าตีบอสมังกรหนึ่งตัวเนี่ยก็จะ drop อัญมณีทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับอัญมณีธาตุเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มระดับเลเวลเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับค่า status ต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมแต่จากที่ผมดูในช่องใส่อัญมณีธาตุเนี่ยมันมีสูงสุดถึงระดับ tier สิบเอ็ดนะครับแสดงว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็ต้องมีการเลื่อนขั้นตัวละครได้มากกว่า rank แปดแน่นอนนะครับผมก็ต้องรอดูการอัปเดตต่อๆไปนะครับ และถ้าจะถามผมว่าอัญมณีธาตุไหนดีที่สุดนะครับต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็คือมันแบ่งออกเป็นธาตุนะเนาะผมก็เน้นใส่ไปที่ธาตุไฟกับธาตุดินนะครับจริงๆก็อยากจะใส่ธาตุไฟทั้งหมดแหละนะแต่ว่ามันยังหาหินธาตุไฟได้ไม่ครบนะครับถ้าใครชื่นชอบธาตุไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ใส่ได้ตามสะดวกเลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเราไปดูกันที่ฟังก์ชันที่หกนะครับก็เป็นฟังก์ชัน Temper นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดเพิ่มระดับให้กับอุปกรณ์เซตต่างๆนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีระดับ Excellent ด้วยเนาะซึ่งจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่แบบพิเศษนะครับที่มีเซตเฉพาะเป็นของตัวเองนะครับผม และอุปกรณ์ระดับ Excellent นะครับเราจะเริ่มหาได้ตั้งแต่อุปกรณ์ระดับ tier ห้าขึ้นไปนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถของชุดเซตต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะโดยเรานะครับสามารถใช้หินอัปเกรดก้อนสีฟ้าตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มระดับเนาะสำหรับหินสีฟ้าก้อนนี้นะครับเราก็สามารถหาได้จากการเอาอุปกรณ์ระดับ Excellent นะครับมาทำการย่อยในฟังก์ชันกระเป๋าเนาะถ้าเป็นอุปกรณ์สวมใส่อาวุธแล้วก็โล่เนี่ยจะย่อยได้ชิ้นละสิบเม็ดนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆเนี่ยจะได้ชิ้นละห้าเม็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราฟาร์มบอสและได้อุปกรณ์ระดับ Excellent มาเนี่ยก็ตัดสินใจกันเอานะครับว่าจะเอาไปขายเป็นคริสตัลเขียวหรือว่าจะเอามาย่อยเอาหินมาอัปเกรดนะครับผม โอเคนะครับต่อมาก็เป็นฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือฟังก์ชัน Purify นะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นการโอนย้ายออปชันจากอุปกรณ์ A ไปยังอุปกรณ์ B นะครับโดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นอุปกรณ์ส่วนเดียวกันเท่านั้นเนาะเช่นถ้าเป็นอาวุธเนี่ยก็จะโอนย้ายไปได้แค่อาวุธหรือโล่เท่านั้นนะครับไม่สามารถโอนย้ายไปอุปกรณ์ส่วนอื่นได้และอุปกรณ์ที่ถูกดึงออปชันออกไปนะครับหลังจากทำการโอนย้ายเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีออปชันอะไรเหลืออยู่เลยนะครับโอเคนะครับผมอธิบายแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม เอ เดี๋ยวผมจะทำการโอน option นะครับ จากโล่ไปให้ดาบแล้วกันนะครับผม ก็นี่นะครับ สังเกตที่ option ของดาบผมตอนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะโอน option นะครับผมที่มันมีค่าความแม่นยำหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยไปยังดาบแล้วกันนะครับผม ก็กดไปที่อุปกรณ์ที่เราจะทำการโอนย้ายเลยนะครับ จากนั้นกดไปที่คำว่า Purify นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราทำการโอนย้าย option เนาะ นี่เราก็สามารถโอน option ที่มันมี status สูงกว่าไปยังอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากโอนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยไม่มี option ไหนที่เราต้องการแล้วก็กดไปที่รูปเครื่องหมายกากบาทได้เลยนะครับ กด confirm ยืนยัน โอเค เพียงเท่านี้ก็ทำการโอนเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะ อุปกรณ์ที่เราทำการโอนไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นกรอบสีแดงเนาะ ซึ่งไม่มี option อะไรเหลืออยู่เลยนะครับ นั่นหมายความว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อยู่แค่สองอย่างนะครับผม ก็คือเอาไปใช้ในการอัปเกรดเลื่อนขั้นอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่เป็นระดับ tier ต่อไป หรือไม่ถ้าเราไม่สามารถเอาไปอัปเกรดเลื่อนขั้นได้เนี่ยเราก็ทำได้แค่โดยการเอาไปย่อยเป็นคริสตัลเขียวนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมทำการโอนอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะ โล่อันนี้นะครับ มันมี damage ตีบอส แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมก็จะโอนไปให้ดาบเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่เลือก option ที่มันดีกว่า ย้ายมาใส่อุปกรณ์ที่เราใช้งาน หลังจากโอนเสร็จแล้วก็กดปิดไปนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ที่มีอยู่ทั้งหมดภายในเกมตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราทำการอัปเกรด rank ขึ้นไปในระดับที่สูงกว่านี้เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเนาะ ก็เอาเป็นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนแล้วกันนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สงสัยหรือติดขัดตรงไหนเนี่ยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็ทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบคำถามให้เป็นระยะนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ